สวัสดีค่ะ พบกับลูกปัดพารวยนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน หกสี่ นะคะ เด่นกับรูดนะคะ ศูนย์กับ สี่ นะคะ ให้รูดกับวิ่งนะคะ ส่วน สาม สองตัวก็ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง หนึ่งสี่ สี่ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะคะ เน้น ศูนย์สี่ กับ สี่ห้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่วน สาม ตัวก็มี สองสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ด นะคะ เน้นที่ สองสองศูนย์ นะคะ เมื่อวานก็เข้าไป สาม สาม ชุดนะคะ หนึ่งสี่ กับ สี่ห้า แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ สองตัวเข้า สาม ชุดนะคะ เมื่อวาน ย้อนดูได้นะคะ เข้าทุกวันนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ